สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมแล้วก็มีข่าวอัปเดตที่น่าสนใจมากๆเลย เกี่ยวกับสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยนะครับผมมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ แน่นอนเราคงจะเห็นกันอยู่แล้วว่าตอนนี้การต่อสู้ก็ยังคงดำเนินต่อไปถูกไหมยูเครนเนี่ยดูจะได้เปรียบด้านการยึดพื้นที่คืน ส่วนรัสเซียเองเนี่ยนะครับผมก็ทำการยิงพวกขีปนาวุธยิงจรวดอะไรเนี่ยสวนมานะครับก็เป็นการต่อสู้ที่ดำเนินอยู่เป็นระลอกระลอกก็แล้วกันนะยังไม่มีทีท่าว่าสงครามเนี่ยใกล้จะจบเลยนะครับแล้วสงครามนี้เองเนี่ยตอนนี้ก็กินเวลามานานมากๆเกือบจะ1ปีแล้วอะมันก็มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับผมและหนึ่งในจุดที่เราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้รับการเสนอสักเท่าไหร่นะครับผมก็คือเรื่องราวของคนแปรพักตร์นะครับตรงนี้เองเนี่ยมีทั้งสองฝ่ายถูกไหมทหารรัสเซียที่อยากไปสู้ให้ยูเครนก็มีนะครับผมแล้วก็มีตัวอย่างที่ถูกจับไปประหารก็มีเหมือนกันนะครับนอกจากทหารรัสเซียย้ายไปฝั่งยูเครนคนในยูเครนเองก็มีคนย้ายไปฝั่งรัสเซียเหมือนกันนะครับผมเฮ้ยอยากได้พาสปอร์ตรัสเซียมานานแล้วเนี่ยดีใจจนร้องไห้เราก็เคยทำคลิปออกไปแล้วนะครับผมแต่ตรงนี้เองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็เป็นเรื่องความคิดของแต่ละคนละกันว่าใครเนี่ยอยากจะเข้าอยู่ฝั่งไหนแต่ข้อมูลการแปรพักเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นข้อมูลที่ละเอียดอ่อนและอันตรายมากๆเลยถูกไหมล่ะครับถ้าเกิดว่าข้อมูลนี้หลุดรั่วไปเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตให้กับผู้คนที่แปรพักและเข้าร่วมได้เลยและล่าสุดนี้เองจากการที่รัสเซียได้ถอนทหารออกจากเคอร์ซอนและทำให้ยูเครนเนี่ยได้กลับมายึดเมืองคืนได้ตัวของเซเลนสกี้เองเนี่ยนะครับก็ไปที่เคอร์ซอนด้วยเหมือนกันถูกไหมมีการชักธงยูเครนมีการทำอะไรจัดมาเป็นพิธีจัดเต็มไปหมดเลยและในการยึดคืนเนี่ยก็ได้เจอของที่รัสเซียเนี่ยทิ้งเอาไว้มากมายนะครับและมีการไปค้นพบเอกสารสำคัญมาและเอกสารที่พูดถึงเนี่ยก็คือเอกสารรายชื่อของผู้ที่สมรู้ร่วมคิดเข้าร่วมกับกองทัพรัสเซียหรือช่วยกองทัพรัสเซียในทางใดทางหนึ่งที่เป็นผู้คนท้องถิ่นนะครับแปลกันง่ายๆก็คือคนในเคอร์ซอนที่ช่วยรัสเซียนะมีใครบ้างนะครับผมก็มีรายชื่อออกมาเลยเจอกันแบบเป็นกระเป๋าเป็นปึกๆเลยนะครับตรงนี้ถามว่ายูเครนช่วยอะไรได้บ้างนะครับผมก็สามารถช่วยติดตามตัวคนเหล่านี้ได้ไงได้รู้แล้วว่าคนเหล่านี้เนี่ยคือคนทรยศนะครับผมต้องจับมาดำเนินคดีนู่นนี่นั่นจับมาสืบหาหรือว่าเค้นข้อมูลเพิ่มเติมว่ารัสเซียต้องการอะไรรัสเซียทำอะไรกันบ้างอะไรแบบนี้ก็เป็นหนึ่งในเอกสารสำคัญที่ช่วยให้การทำงานของยูเครนเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยนะครับผมในความที่ดูเหมือนว่าโอ้โหเหมือนได้โพยข้อสอบมามันน่าจะช่วยได้เยอะถูกปะแต่เอาเข้าจริงแล้วนะครับการจะนำข้อมูลของผู้สมรู้ร่วมคิดตรงนี้มาใช้จริงเนี่ยก็ถือได้ว่ายังทำได้ยากอยู่ดีแต่มันก็มีประโยชน์มากกว่าไม่มีแหละเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยอาจจะเป็นแผนหลอกของรัสเซียก็ได้รัสเซียอาจจะใส่ชื่อคนบริสุทธิ์มาแล้วก็ทำหลอกๆไว้ว่าเป็นแบบ list ของคนที่เข้าร่วมกับรัสเซียนะจริงๆคนเหล่านี้อาจจะเป็นคนบริสุทธิ์ที่ไม่รู้เรื่องไม่รู้อิโหนอิเหน่อะไรเลยก็ได้ก็ถูกจับฟรีหรือทำให้ทหารยูเครนเนี่ยเสียเวลาต้องไปตามตัวพวกเขานะครับหรือไม่ถ้ามันเป็นรายชื่อจริงๆเนี่ยเขาก็อาจจะมีข้ออ้างเลยว่าเอ้าก็มันไม่มีทางเลือกอะโดนรัสเซียบังคับให้สมรู้ร่วมคิดอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางที่ สามารถอ้างมาได้จากชาวบ้านนะครับแต่ถือว่ายังไงเนี่ยก็เป็นเอกสารที่ต้องลองเอามาสืบค้นต่อละกันถึงแม้ว่ามันอาจจะมีปมที่มันดูไม่ชอบมาพากลอยู่เท่าไหร่ทำไมถึงจงใจทิ้งไว้อะไรแบบนี้มันก็อาจจะต้องมาติดตามกันอีกทีนะครับแต่ตรงนี้เองก็เป็นการอัปเดตให้ละกันว่ามีการค้นพบเอกสารตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นในเคอร์ซอนอยู่และเดี๋ยวถ้ามันมีอัปเดตอะไรออกมาเนี่ยว่าเอ้ยการตามตัวจับคนทรยศมันเป็นยังไงอัปเดตแล้วสุดท้ายนี้เป็นเอกสารจริงไม่จริงยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้อีกทีแล้วกันนะครับผมแต่ก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในแง่มุมของสงครามเป็นหนึ่งในเกมสงครามที่น่าสนใจเลยนะครับว่ารัสเซียจงใจทิ้งไว้หรือว่ารัสเซียเนี่ยทำมาหลอกหรือว่ารัสเซียลืมจริงๆกันแน่ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Politic World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ได้ความรู้ไปดูข่าวดูอะไรก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับบ๊ายบายครับ